สวัสดีครับ phimairunner ครับ วันนี้เป็น Long Run นะครับ วิ่งจาก สวนสาธารณะสะเพงนะครับ มาถึง ศูนย์การเรียนรู้บ้านเตย ไปกลับก็ประมาณ 22 กิโลนะครับ ก็วิ่งกระจายกันนะครับ ช่วงนี้ มีหลายความเร็วครับ ของผมก็จะประมาณเพจ6นะครับ ก็ อากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้ถึงปากทางเข้าบ้านเตยนะครับ อากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ฟ้าก็ยังปิดอยู่นะ ตอนนี้ 5:47 น.นะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆไม่มีแดดนะ ก็น่าจะวิ่งสบายนะครับ ก็จะมีความชื้นในอากาศมากหน่อย อบอ้าวนิดนึงนะครับผม มาเดี๋ยวดูกลุ่มหน้าๆนะครับผม
โอ้ยเสียงข่าวมาเหรอผัว
เสียงเท้าลูก
ไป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  หมดไออีก ของก็ไม่ได้หา
ผมจะเอาลงครับตอนนี้ผมจะเอาลง อากาศยามเช้าครับสวยมาก อากาศดีจริงครับผม วันนี้ <laughs> นู่นครับเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม พี่ตะครับ พี่ตะชุมพรครับผม ช่างภาพจิตอาสาครับ คนวิ่งแกไม่ถ่ายครับแกถ่ายนาครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ตะ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้กิโลที่ 9.98 ครับ หมู่บ้านรางวัลพระราชทานนะครับ กับทีมงานสายดำครับ เรียบร้อยครับผมถึงจุดเช็คอินเดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในอีกนะครับ โอเค เชือกรองเท้าซิน โอ้อย่างแรง สองหน้าแข็งแรงครับผม อายุจะ50แล้วครับ
เป็น
พี่จับชาพี่จับตรงสปอ
ผมเดี๋ยว7 กิโลจะปั๊ม
มาถึงนี่ก็กิโลที่11นะครับ นี่ฮะ มากันหลายคนครับวิ่งแบบเว้นระยะห่างกันนะครับ เรื่องของเรื่องคือตามเขาไม่ทันครับ
ใจสุดครับ
นู่นครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆผู้หญิงนะครับอยู่ตรงสะพานรักบ้านเตยแล้วก็ถึงศูนย์การเรียนรู้รักบ้านเตยแล้วนะครับก็วิ่งมาตั้งแต่สาเพงนะครับผม
อ้าวใช่ไม่ได้กองนานะครับ
นี่ครับมาทุ่งบ้านเตยครับ สะพานรักบ้านเตยน่าจะโดนพายุครับพายุเลยป้ายเบี้ยวอย่างนี้ครับ ถึงสะพานรักบ้านเตยแล้ว ตอนนี้ก็พื้นที่ยังช่วงหน้าฝนต้นฝนนะครับ จะแรงๆหน่อย นี่ครับเจอพี่ๆหลายๆคนเลย นี่ครับมาเจออีกชุดหนึ่งครับชุดพี่ๆนักวิ่งช่วงเช้านะครับ
ชุดกายภาพครับ
นี่ครับ
ชุดกายภาพมัน
พี่ๆสตาร์ทที่ปากทางนะครับก็มาถึงนี่ก็จะประมาณ5 โล นะครับ
โอ้ยว่าไม่ต้องหดหัว
นี่ครับก็มาเช็คอินที่
มันแก่งมั้งจิมชอบแก่งเว้ยเอ๊ะ
สะพานรักบ้านเตยนะครับ ทีมงานก็ตามนี่เลยเรียกชื่อไม่ถูกแล้วหลายคนมาก
สาลายเมื่อครับวันนี้ของขาดนะ
นะครับ
นี่เลย
จอร์จก็มานะครับ นี่ครับ น้ำผัน300นะครับ
ครับผ่าน300ของขาด
300แรงม้าเอ๊ะ
วิ่งครับ รักษาระยะห่างครับผม นะครับ
โอ้ ยประดาน
มีรถดูแล support นะครับ
กล่องว่า ยังรอเลยเนี่ย
เพื่อป้องกันหลังนะครับ
แล้วคุณครับ
แล้วก็เสียงผู้ชาย
รอจริงๆเลย
ที่ดังโวยวายข้างหลังนะครับก็ดูหน้าเอานะครับ
มีแต่คนไม่จริงใจ
<laughs> ก็รักษาระยะห่างครับวิ่งหลายเพจนะครับผม มาแล้วครับ แดดมาแล้วครับ
โอ้เจ๊ผมว่านะครับ
6:50 น.แดดมาแล้วครับผม มากับกลุ่มพี่ๆครับ อาบแดดครับผม แดดมาแล้ว
โอ้เก่งหนักเลยวะ เดินแล้วมันโคตรเลย เดินแล้วฮะ
เป็นไงครับน้องเทมอันต้า
สุดยอดครับ คนจริงใจไม่มีครับ นี่ครับ
ไม่มีคนจริงใจในหมู่โจร
มีคนนี้ครับนี่ครับ คนจริงใจคือคนนี้ครับ
บอกเลยผมคนเดียว
ไปครับไปเรื่อยๆครับผม สุดท้ายครับปากทางเข้าบ้านเตย ประมาณกิโลเมตรที่16ครับผม กิโลเมตรที่16ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงจุดพักสุดท้ายครับเป็นปตท.นะครับ น่าจะกิโล เท่าไหร่นะชาติกิโลที่18
ประมาณ แอดนะ มีแบบหนาว
นะครับ ก็มาพักกันหน้าปตท.แดดจัดมากเลยครับ บังแดดก่อนเหลืออีกประมาณ3โล
คนเลยเหรอ
4 โล
4โลนะครับ
พอ5 ขวดพอ
4โล
5 5 5
ผ่านปตท.พิมายแล้วนะครับ อีกประมาณ3กิโลเข้า สาเพง ก็น่าจะครบประมาณ 21-22 กิโลนะครับฮาล์ฟหนึ่งพอดี ตอนนี้แดดก็เบาลงละ ไปครับอีก 2-3 โล โมง 40แล้วนะครับ21 กิโล 600 เมตรนะครับก็มาถึง ประตูเข้าเมืองพิมายแล้วนะครับ โมง 40กับ21 กิโล 600 เมตร แยกเข้าสะเพงนะครับ ของผมได้22 กิโลแล้ว โอ้แดด สภาพเละเทะเลย เจอแดดนะครับ อ้างไม่ได้ ไปครับ จะเข้าเส้นชัยแล้ว นู่นครับ หัวโค้งเส้นชัย มาครบกันทุกคนแล้วนะครับกับอากาศที่ร้อนจัด ร้อนมาก โมง 49ครับ โมง 49แดดยังกับ แดดน่าจะ30 องศา